ฮัลโหล
FC พี่อยู่อะครับ
ขอบคุณนะ FC เหมือนกันนะ
พี่ ไปฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนฟังเสียงอะไร ฟังเสียงเครื่องบิน
ฟังเสียงอะไรฟังเสียงอะไรเร็ว
ชานมชานม
ชานม
ฮัลโหล FC ทุกคนเลย
ครับพี่ชานม
โอ้ยชานมโอ้ยชานมชานมโอ้ย
ชีเปล่าครับอาชีเปล่าฮัลโหล
โอ้ยชานมโอ้ยโอ้ย
อยากเจอพี่ชานมจังเลยครับ
น่าสงสารน่าสง
โอ้ยชานม
พี่ชานมพี่ชานมอย่ายิงหนูนะพี่ชานมอย่ายิงหนูนะ
โอ้
พี่ชานมอย่ายิงหนูนะคะ
โอ้ยชานม
แทงแทงไส้ไหลเลย
โอ้ยโอ้ยชานมโอ้ยชานมโอ้ยชานมโอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยอะไรด้วยอะไรด้วย
เสียงคนนำหน่อยวะ
ชานมชานมคือใครเพื่อน
โหลชานมเมียกูไอ้ยผัวกู
เฮ้ยมันก็โหดเกินไอ้หนุ่ม